สวัสดีครับ SanMinifarm ครับมาเจอกันแน่ครับมื้อนี้ อึ๊บ สวัสดีครับเห็นเป็นยังไงครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวครับคือเก่า ขาดไปสองมือหรือสามมือครับสามมือ ประมาณว่า เอ่อ ไป ลัดงัวหลายบ่ได้ลงคลิปครับเนาะ ก็ เออ เป็นยังไงครับบ่ได้พ้อกันโดนครับเนาะ เอ่อมาคนเดียวครับมื้อนี้มา เลี้ยงเลาะหาดครับเนาะ แม่ติ๊กไปไสบ่เห็นครับอาจจะไปลึกกว่านี้แต่ว่า SanMinifarm มา นำก้นก่อนต้องนำงัวตลอดครับเพราะว่า มาในป่ามันตื่นป่าครับมารอบที่แล้วนี่มาในมือเดียว แล้วก็ไปเลี้ยงมันอื่นครับเนาะ นะครับนี่ป่าบรรยากาศนี่ ลิเลาะหาดครับฟังมูนครับเนาะ อย่างที่บอกครับ มาเลี้ยงเลาะหาดครับ ออกเดียวกะแนวอยากแนวกินกะเป็นเครือใหม่ครับเนาะ นะครับ เครือใหม่ผักแวนครับเนาะ ผักแวนปลา นะครับล่มสองมือสามอ่ะสองมือแหละครับล่ม พายุเข่าครับแต่บ่มี พายุเข่าแต่บ่มีเอ่อ จังไดล่ะบ่มีฝน ถ้าฝนอยู่ครับเพราะหญ้าปงครับเนาะ บาง หน้าบางทีกะบางแปลงกะ ถ้าไถหุดอยู่เพราะว่าดินแข็งไถบ่เข้ารถไถใหญ่ก็ปั่นไถบ่เข้าเลย ครับ เลาะหาดตรงนี้จะจะเรียกว่า เอ่อ ต้องทำแม่ก้อมครับก้อมจะมีงัวครับย่ายครับ เป็น เอ่อลองแคเนาะนี่ลองลองนี่ครับ ลองแคครับนี่ นี่ ก็ มานี่ครับ กอเดียวครับ กอเดียวต้องเฝ้าครับในป่า เพิ่นมารอบแรกนี่เพิ่นหลงป่าครับ กินผักแวน ผักแวน ผักแว่น อยู่บ้านเอิ้นผักแว่นล่ะครับแต่ทางอื่นเอิ้นผักหยังบ่ฮู้ครับเนาะ แก้วก็ได้กินก็ได้นี่ อันที่งัวกินอยู่เมื่อกี้นี่เป็นผัก แก่นขมเนาะใส่ต้มปลาคอใส่หมดแดง นี่ทวีซับกินอยู่ก็เป็น เครือเป็นตะปา นี่ครับ พอได้ยาได้กินอยู่ครับเนาะกินจังซี่ล่ะใบไม้เนี่ยหญ้าแห้งๆแห้งๆหญ้าในตอไม้หญ้าในไม้ยาลาบ ปลาไม้ยาลาบ แม่แม่ติ๊กก็มาเลี้ยงนี่ประจำนะครับแม่ติ๊กกับน้องวัน SanMinifarm มาได้สองสามมื้อว่าหันก็กลับไปเลี้ยงทงอยู่สามมื้อนะครับนะ หมดหญ้าแล้วแห้งครับบ่มีฝนแห้ง เลี้ยงทงอยู่สามมื้อก็เลย กลับมาเลี้ยงอยู่นี่คือเก่า นี่ครับคืนมาครับนี่เห็นไหม มันกิน กินผักแวน นี่ครับ ลมมีแน่อาจจะแมงยุงบ่หลายครับสำหรับมื้อนี้เนาะมีลม ครับลองแคบคือลองนี้ครับ จะบ่ได้เข้าไปใกล้เพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันชินครับปกติจะปล่อยเพิ่นย่างไปมา เข้าไปใกล้เพิ่นจะหงุดหงิดครับเนาะของSanMinifarmบ่ค่อยได้เข้าไปเลี้ยงใกล้ปล่อยเพิ่นหากินเอง แต่นี่เห็นบ่ครับ มาใหม่ๆบ่ทันได้นี่หงุดหงิดครับเนาะ แม่แดงหงุดหงิด แล้วก็ เป็นงัวท้องนำครับเนาะท้องอ่อนๆว่าแม่นวลใกล้สิคลอดก็ อีกเดือนสองเดือนพู้นแหล้วครับคือ อย่างเร็วก็เดือนหนึ่งครับ แล้วเนาะให้เพิ่นกินไปครับ ลบก่อนครับ ปล่อยออกมาก่อนให้เพิ่น ยับออกมาหากินไป ยังตอนเห็นน้องว่านกับแม่ติ๊กครับเนาะ มันอาจจะลงไปลึกกว่านี้ มื้อนี้สิได้ไปบูครับอาจจะบ่ได้ไปครับเนาะ อาจจะเอาแถวนี้เลยเพิ่นถ้าเพิ่นอยู่ก็เอาแถวนี้ครับมุมค่ำไป มื้อหน้าก็จังว่ากันใหม่ครับเนาะ ส่วน เอ่อน้ำตาลก็ใส่ ใส่กระโหลงของ สีทองมาครับแล้วก็ กระโหลงจะมีแม่ตาดำน้ำตาลแล้วก็ แม่นวลกระดิ่งจะมีเอ่อ แม่แดงเอาขอโทษครับนะแม่แดงกับแม่อึ่งเผา ครับเนาะเขาปลาต้องใส่มาให้หลายครับเหลืออยู่ เอ่อแม่เจยกับแม่ปานแดงบ่ทันได้ใส่กระดิ่งครับมีอยู่ครับกระโหลงกับกระดิ่งแต่ว่า เบิ่งก่อนครับ ทันได้ใส่เพิ่นเพราะว่าหยัง เพิ่นมาอยู่เพิ่นมักเอาตีนควัดออกครับแล้วก็ เพิ่นเข้าใหม่บ่ทันได้ชินครับมันบ่ค่อยมักครับ เคยใส่รอบที่แล้วครับนี่ก็เพิ่งมาปล่อยปลาครับเบิ่งก่อนครับว่า เป็นตาใส่บ่ครับจริงๆแล้วก็ต้องใส่เกือบทุกโตแล้วครับนะ เพื่อ เสียงดังๆครับเพิ่นก็บ่ได้ตื่นปลานำเสียง กระดิ่งจะได้กบ เสียงกระโหลงจะได้กบหูเพิ่นแล้วก็ นำหาง่ายครับเนาะเข้าป่ารกแล้วก็แนมเห็นครับเนาะ ข้อดีของการมีกระโหลงกระดิ่ง ส่วนมากก็เป็นกระดิ่งงัวนะครับนะกระโหลงกระแลง เนาะคิก กระดิ่ง กระดิ่งก็จะเป็นนี่ครับกลมๆขาวๆเนาะ กระโหลงก็จะเป็นคือสังกะสีเป็นโป้งเป้งโป้งเป้งครับกระโหลง นะ มาเลี้ยงปลาก็ต้องมีฮะขาดบ่ได้ครับต้องมีครับ ต้องมีเพื่อจังที่บอกไปก็คือ กันหูเพิ่นแวครับเนาะ บ่ให้ตื่นปลา มีกระดิ่งแล้วเพิ่นก็ดังก้องแป้งก้องแป้งก้องแป้งกินหญ้าไปแล้วเพิ่นก็ หูเพิ่นบ่ได้ยินเสียงขอกแขกขอกแขกก็เฮ็ดให้เพิ่นมีสมาธิครับ แล้วก็บ่บ่ตกใจง่ายแล้วก็ข้อดีกับคนเลี้ยงนำ หาเพิ่นเห็นครับ เข้าป่านี่หายครับทำใดทำหนึ่งนี่ปลาอยู่ค่าปลาละเมาะนี่ หาบ่ค่อยเห็นครับพากันไปแล้วพากันไปไสบัดนี้ เอาย่างออกไปครับ ไปเรื่อยๆครับเนาะเพิ่นออกเขาก็ออกไป อะไรกันไปครับ กินไปเรื่อยครับ ข้างจะหกนี่เพิ่นมาถางออกเอาหุ่นครับหุ่นยูคา ให้มันแปลนครับ ก็เลยมี ทางโล่งให้งัวได้กิน อยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะมาเลี้ยงได้ว่าท่านฮ้อนเอาเพราะว่า แดด ก็บ่แห้งปานใดลมถึงแดดจะแห้งมีลมครับ ลมเข้ามาซอยครับนี่ ตัดออกครับ ตัดไม้ยลาบหน่อยออก ก็เลยโล่งครับเป็นพื้นที่โล่ง พื้นที่โล่งเฮ็ดให้ มาเลี้ยงได้ง่ายครับงัวก็อยู่ครับนี่ไม้ยลาบจะหกอยู่จั่งซี้ครับนี่ เบิ่งครับ นี่ ตัดออกทางออกก็จะแปลนครับ ข้างนอกก็ขึ้นครับ น้ำท่วม น้ำท่วมก็เหมือนจะตายครับ นี่แปลนดีป่ะครับ พอได้เลี้ยงครับทุกปีก็ได้มาเลี้ยงนี่อยู่ นี่ครับหญ้าพอได้กินอยู่ครับ กินไปเล่มไป ดีกว่าอยู่ทงหลายครับ มีใบใหม่น้ำมีเครือน้ำ พอดีครับในป่า ใหม่มีเครือมีหญ้าใน ซอกๆครับ ซอกใต้ต้นไม้ต้นหยัง ต้นน้ำ นี่ครับ พายางเบิ่งครับ ห้อยถางไปครับ ถางไปบ่กี่มือแล้วครับนี่ใหม่ๆครับ ปีที่แล้วมายังมีน้ำหลายอยู่ครับ บาง สามสี่มือที่ผ่านมานี่ครับ หญ้าก็อยู่ราวๆนี่ครับเนาะ นี่ พอได้กินอยู่ครับแต่เพิ่นต้องดูดกินเอา นี่บ่ได้ถางนะครับนะ อาจจะหกประมาณนี้ นี่ ที่ หลายเจ้าครับ เป็นที่ทำเลครับสาธารณะ แต่ว่าปลูกอยู่ค่าทำกินได้ครับเนาะ เขตจะเป็นของรัตนบุรีครับ จังซี่นะครับหญ้านี่ครับนี่ พอได้ยาได้กินอยู่ครับไข่ก็อยู่ทงครับเพราะว่าแห้งครับอยู่ทงแล้งครับ พอถึงหน้าแล้งก็จะแห้ง แห้งก็จะนี่ครับ ดีเดี๋ยวกวาดออกจักหน่อยครับนะเดี๋ยวกวาดออกให้เพิ่นได้กิน กินกลับไปกลับมาแถวๆนี้แหละครับพอได้อยู่ครับนะมื้อนี้ เอามื้อนี้ให้แล้วก่อนครับ มื้ออื่นก็จังว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ให้มุมค่ำซะก่อนมื้อนี้ มันจะไปกินไสฮอดไส อืมอันบ่ฮ้อนแห้งครับมีลมแหน่ ทยอยไปกันแล้วครับ พอได้กินได้ยาอยู่ครับยาเนี่ย ปานแดงก็กัดพวดๆครับนะ ถ้ามีโอกาสก็มาเคลียร์ตอมไว้ครับนะ เคลียร์ไม้ยราบออกมันก็เป็นแปลงหญ้าให้มันกินอย่างดีครับ อืม พอได้กินอยู่เลยครับ หญ้าเขียวๆอยู่ทุ่งหาบ่ได้เลยครับหญ้าจังซี่ แต่ว่าข้อเสียคือมันร้อนครับ เอ้าแมง แต่บ่เกิดว่า ลมแน่นี่คือสิอยู่ยากอยู่ครับเนาะ ถ้าเขตป่าก็จะเป็นสีลำหกจังซี่แหล้วครับ อืม บูบ่ได้พุ่นล่ะบูยากครับแต่แม่นทางออกดีๆนี่งัวกินดีครับ แต่ว่าน้ำครับถ้าบ่มีหุ่นยูคาเพิ่นบ่มาเอานี่ก็ หาบ่เลี้ยงยากอยู่ครับเนาะโซนที่เป็นหญ้าเนาะ ซุ่ม ต้องมันกินครับในเงา เงาไม้ยาลาบ เลี้ยงในหนองในหยังสิล่ะครับเนี่ย น้องผักแวนลองแขนี่ครับ เป็นน้องลองแข ครับ หากินไปจั่งซี้ล่ะครับเนี่ย ซุ่มๆพอได้กินอยู่เลยครับเนี่ย ในป่าไม้ยาลาบนี่กันหญ้าใต้ต้นไม้ยาลาบ ก็เขียวพอได้เล่มอยู่ครับยอดไม้ยาลาบเนี่ย นี่ครับสภาพป่า แห้งแล้วไม้ยาลาบ ก็ขึ้นไปภูเก่าครับ นี่ครับ หากินจั่งซี้ครับ บุน้ำบุปลากินไป ปานแดงกับเจยครับ คำแพง กินยอดไม้ยาลาบก็ได้ครับเนี่ย ครับอยู่ในป่าในศอกหญ้าอยู่ใต้ไม้ยาลาบหลายครับเขียวๆ เป็นหล่องครับเป็นหล่องเป็นห้อง เป็นห้องก็เฮ็ดให้หญ้าเกิดครับ พอดีไข่อยู่ครับ ส่วนบ่ฮ้อนนี่เพิ่นอยู่ได้ครับแต่ เสียอย่างฮ้อนแต่ว่าลมแห้งสองมือมานี่ก็เอามาเลี้ยงนี่ได้อยู่ครับสบายสบาย ครับ พอกันเท่านี้สักก่อนครับเนาะSanMinifarmก็ คือสิบ่ได้ลง ติดต่อกันปานใดดอกครับแล้วแต่ครับเนาะช่วงนี้เนาะ ก็อาจจะต้องขออภัยบางท่านนะครับเนาะ ที่ ต้องการคลิปทุกมื้อเนาะอ่าSanMinifarmอาจจะ พยายามให้หลายที่สุดครับเนาะ มื้อ บางมื้ออาจจะติดธุระสองมื้อสามมื้อบางเที่ยวก็อาจจะ บ่ได้ลง ถ้า บ่มีปัญหาหยังก็พยายามลงให้ซุมื้อล่ะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจเข้ามารับชมครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ